สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับเฮาเป็นจังไดเนาะบัดนี้ทีมงานข่อยเนาะ เก็บเวทีเก็บหยังแล้วเบิดล่ะพี่น้อง เอ้าไม่ยังในอึ้งใคร
ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เพื่อนก็ไม่เปลี่ยนเอือดเตือนเหรอ
ตื่นขึ้นมาเป็นเตือน
ครับพูดอ่ะ
ข้าแต่นอนอยู่หันตีพอ โอ้ยตื่นขึ้นมาแปดเดือดเตือนบ่ทันว่าสิเว้าไหม นอนหลับคักดีบ่
ครับ
โอ้ยกลางทุ่งนา เขาหน้าปัง
บรรยากาศ ต้นขางปลามัน
โอ้คักหลาย ปลามันว่าซั่นเพิ่นว่านอนข้างปลามันว่าซั่นว่า พุ่นน่ะ เอาพยาบาลก็ยัง นอนอยู่ในรถอยู่มึงส่ง ไปเดี๋ยวพาไปน้องไปรอมังกรเอาเพลงอีหยังมาแต่ไสนี่โอ้เพลงอยู่ในวัด มันมีลิขสิทธิ์บ่ล่ะเพลงแนวนี่ <laughs> อัน มื้อแลง นะครับเล่นอยู่ สระบุรีนะครับ หินกอง ว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับอำเภอหินกองว่าซั่นเป็นจังไดเฮาสิทันบ่นี่ ระยะทางประมาณเกือบ300กิโลพี่น้องนะครับมันนี้เดินทางจากกำแพงเพชร ไปสระบุรีนะครับแต่ว่า หมายกำหนด ทำการแสดงเมื่อแลงก็คือ5 โมงเย็นว่าสันสิท่านบ่พี่น้องเคย5 โมงแลงเขาสิตั้งเวทีท่านบ่นี่ นะครับ ว่า เจ้าภาพทั้งพนว่าให้เล่น5 โมงแลงว่าสัน ได้ยินเพิ่นว่า5 โมงแลงเลิกตี 2ประมาณนี้นะครับ สละงานเมื่อแลงนะพี่น้องเนาะ นะครับ เล่น5 โมงเย็นเลิกตี 2ว่าสันได้ยินว่าจังซั่น มันเป็นตาท่านบ่ทีมงานเฮา ตั้งเวทีสันเด้ก็เอาใจช่วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาใจช่วยทีมงาน ติดตั้งเวทีติดตั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะนะครับมื้อแลงนี่ตอนนี้กัดผู้นาบางที่ล่ะ แล้วละละ กระซ้ำแล้วละละมิแต่สิขนขึ้นรถแล้วก็สิออกเดินทาง นะครับนั่งลานกัดลงเบิดละละ ครับ ส่วนรถลำโพงกับคะแนนมันไว้เนี่ย นะครับนี่ออกมาแล้ว รถของ นาไพ่2 คันนะครับคันนั้น นั่งคันนั้นก็ออกไปแล้วคันนั้น นี่นะครับคันนี้ออกมาแล้ว รถนาไพ่นะครับ เพิ่นในลูกน้องเพิ่นขับมา2 คันเลยนะครับสำหรับรถเครื่องเสียง อยู่ในนี้ นะครับตู้ลำโพงเฮาบ่ได้ขนลงขนขึ้นยากนะครับยกดำเลย นี่นะครับรถมงคลสเตอริโอนะครับ แล้วก็ทีมงานเฮานะครับซอยกันยางๆคนละไม้คนละมือ นะครับ จะได้เป็นตาท่านบ่มาแรงกัน เอาใจซอยนะครับกำลังแรงใจซอยทีมงาน มาลำเพชรลำเพื่อนนะครับพี่น้องเด้อนะครับมาแรง นะครับเล่น5 โมงแรงซะดิ แต่ว่าตอนนี้บ่ท่านได้เคลื่อนขบวนอยู่ นะครับ เนื่องจากว่าเฮาเลิกประมาณตี 5นี่ละอยู่นี่ นะครับเตยล่าประมาณตี 5นะครับแล้วเพิ่นกัด ให้เก็บของเก็บหยังนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วคิดตะเว้นขึ้นแล้วไหมพุ่นนะ แดงจึ้งครึ่งแล้วพุ่น ก็เลยขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะได้ซ้ำ ได้ออกเดินทางนะครับทีมงานซุ่มรถส่วนตัวซุ่มพระเอกนางเอกซุ่ม ผู้เอารถส่วนตัวมานะครับหมอลองหมอลำหรือว่า ผู้ที่มีรถส่วนตัวเพิ่นเอามานำเพิ่นก็ออกเดินทางไปก่อนแล้วก็มีนะครับอาจสิไปนอนพักผ่อนเนาะเพราะว่าลำสอดแจ้งได้เมื่อคืนนี่ ตี 5ก็ซ้ำสอดแจ้งแล้วครับเมื่อคืนนี่นะครับเพิ่นก็ ทีมงานผู้เก็บเวทีเพิ่นก็ลุกขึ้นมาเก็บตั้งแต่ตี 3พุ่นในเมื่อคืนนี่นะครับจะลอยเบิ่ง เพิ่นตื่นขึ้นมาตั้งตี 3นะครับเพิ่นมาเก็บเวที อันเก็บฉากบ่แม่นเวทีเราเก็บฉากเก็บหยังนี่ล่ะนะครับบัดนี้ก็เลยเตยล่าตี 5ลงแล้วเพิ่นก็มาเก็บเวทีกันต่อนี่ล่ะครับพี่น้อง ส่วนรถบัสกัดพูละ อยู่ทางพุ่นครับ ทีมงานแดนเซอร์ นะครับรถแดนเซอร์ นะครับกับรถหมอลำน้ำนั่นละ นะครับซุ่มสิไปน้ำรถบัสกับพุ่นครับอยู่ทางหลังพุ่นครับรถบัส2 คัน โอ้เดินมากวางตัวกวางพี่น้องครับคนมาขึ้นแน่นเอียดเลย ไปตาดีใจหลายขันงานคือจังมาขึ้น <laughs> ตอนนี้ก็กำลังตั้งลำถ่าเคลื่อนขบวนนะครับพยาบาลกระถา ทีมงานเขาเติมน้ำมัน คือลูกพี่ออกมา ตื่นขึ้นมาจากไหนโมกูเมื่อกี้โอ้ตื่นขึ้นมาเปลี่ยนไปลายแล้วเพราะฉะนั้นว่าบัดสิเบา ออกแอกเพชรลำเพิ่น เกือบ300 กิโลนะครับวันนี้ก็ถือว่า ไกลเติบอยู่เด้ นะครับเดินทางกับใส่เวลา สำหรับรถใหญ่ก็ใส่เวลาหลายชั่วโมงอยู่เลยครับพี่น้องขันรถน้อยนี่ก็ยังว่าอยู่ดอก ก็แค่นี้มันเรียนเส้นหลักนะครับเส้น ถนนสายเอเชีย เลียนไปทั้งพุ่นจังย้อนกลับขึ้นมาก็ได้ นะครับเข้าถนนสายเอเชียเลยนะครับ ถนนหมายเลข 1เขาเจ้าเอิ้นนะครับมันจังสิเลียนง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ โอ้สะอ่อนเขาเขาเจ้าได้นี่เนาะเขา หน้าปัง นะครับผมทางผม ขีตะเวนกำลังสิออกมาโอ้งามหลายจังวะแสงทองส่องอำไพ นะครับเพชรลำเพลินเดินทาง มุ่งหน้าสู่ภาคกลางได้บัตร นะครับ พูนขีตะเวนกำลังออก แสบตาแล้วบัดนี้เนาะครับรถ
ตาทั้งหอนแดดนะครับ
<laughs> ครับ โอ้ยเก็บได้เงิน5 บาท เก็บได้เงิน5 บาทมาเด้อคนเลย โศกๆมันๆ นางมายังเหลี่ยมๆมาท่าน โศกโศกโศกมัน เอ้ย เอาไปบาดเดียวออกเดินทาง นะครับไปหาลูกพี่ออกก่อน ง่วงหาเราไปจากงงเงี้ยๆอยู่หันแห้งนอนบ่อิ่มอยู่คือไรบุนี่ นอนเบิดมือเบิดคำเมื่อวานนี่ก็ดี มาตั้งแต่อัน ภาคแต่อุบลมาแต่เขมราฐก็นอนมาสุดทาง บ่ทันได้ฮอดมุกดาหารสาบอกจากบ้านจันลอยรับแล้ว รับตลอดทางเลยจอดเงี่ยวใส่ก็บ่เงี่ยว นะครับเจ้าเราจอดเงี่ยวอยู่ 3-4 เทื่อบ่ลุกเงี่ยวเลย เติมน้ำมันอยู่2 เทื่อก็บ่ลุกบ่หงเงเลย เข้าเซเว่นก็เซยซื้อแบรนด์ซื้อกาแฟกินมันก็เซยนอนหลับเลยพี่จนมาฮอดวัดไป มาฮอดวัดไปจังโมโกเมเกก ถามหาเปบัดโอ้ยบัดได้เปไปนอนต่ออีกโอ้นอนขามมือเลยเสียออก เมื่อคืนกันตั้งแต่พุ่นละลงฉากพุ่นก็มานอนเลย มันจะตื่นมาหั่น นั่นนั่งโคโมอยู่ ไปลูกพี่ไป ชีวิตออกมีแต่กินกับนอนจังว่ามีความสุขอีหลีจังว่าคนว่าโอ้ยยอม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  <laughs> เอาเลยเอาเลย ผู้สิอาบน้ำอาบเลย ข่อยบ่อาบน้ำเลยข่อยเนี่ย ไปขึ้นรถนอนอีกเนาะ
จวด
เออ
ก็
กินบ่ได้สิพากิน
ยังครับ
ผมยังจะได้ข่อยก็หิว <laughs> แล้วแต่เจ้าเด้อ ไปจันไปไปเดินทางก่อนเนาะนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ไปจวดต่อ
ไปพี่น้องครับ
งานหน้าครับ
จวดจวดจวด